เหมือนจะเจอตีนเลยวะไอ้เหี้ย เห็นปะเนี่ย หลับอยู่นะ โอเคมันหลับอยู่ ปล่อยแม่งไป เราไปตามทางเราดีกว่า เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตายอยู่นี่ โอ้ย วิ่ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งเหนื่อย ไอสัตว์เอ้ยฟินิกเทีย สี่ สี่ ไอ้เหี้ยนั่นไงตายกูว่าแล้วไง กูว่าเสียงเหี้ยอะไรอยู่ใกล้ๆเรียบร้อย ไอ้เหี้ยฉีด Phoenix Tear ไม่ทันกูต้องไปลงใหม่ๆแล้วเนี่ย สัตว์เอ้ย ในรถก็ไม่มีปืนด้วยนะ กูจะ mission fail ไม่ได้อย่างน้อยกูก็กลับไปกู้ของก่อน ทางนี้ใช่ป่าวะเฮ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย ตกใจหมดพ่อมึงตาย แม่งอยู่นี่ว่ะ โอ้โหเหี้ย วิ่งสวนแม่งดิ กูจะลงไปกู้ของกูไอสัตว์ อย่ามาเสือกกู แม่งอยู่ข้างหน้านี่ ไอสัตว์เอ้ย วิ่งสวน ชึบ มามึงเล่นกับกูอยู่นี่แหละทั้งวันน่ะไอสัตว์เอ้ย เข้าฝั่งนี้